มาเลยกันดีกว่านะครับไม่ได้เจอกันสักพักแล้วคันนี้ก็ไม่ได้เป็นคันที่หมกเม็ดนะหลายคนก็เห็นอยู่แล้ว มาก่อนอื่นเลยนะครับ อ่า กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนครับก็อยู่ในร้านนี่แหละนะครับแล้วก็ดูงาน อของลูกค้าคนสำคัญอีกหนึ่งคันจริงทุกคันมันสำคัญหมดเลยนะวันนี้มีงานในส่วนของงานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยดำเนินงานไปแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้ถึงช่วงเวลาการตรวจงานและเก็บรายละเอียดเล็กน้อยๆพรุ่งนี้สามารถส่งได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมขอมาเก็บงานตรวจงานรายละเอียดให้กับทุกๆคนได้ดูกันพร้อมๆกับผมนั่นแหละนะครับฟิล์มที่เราใช้วันนี้เป็นฟิล์มของ Tech Wrap นะครับนี่ครับผมก็เลยเก็บรายละเอียดไว้ให้ดูนะครับว่าตัวฟิล์มมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ Tech Wrap มีความหนา มีความใส มากๆ Tech Wrap นี่คือตัวฟิล์มที่เมื่อก่อน เป็นตัวฟิล์มสีนะฮะตอนนี้เขามามี product อีกหนึ่งลายก็คือ ฟิล์มกันรอยด้วยนะสำหรับฟิล์มกันรอยตัวนี้นะครับ อย่างที่เห็น คุณรู้สึกว่าคันนี้ติดฟิล์มใสหรือยังนะฮะบอกกันเลยว่าติดแล้วนะครับแล้วก็จะบอกว่ามีความเงามากคันนี้เคลือบแก้วก่อนด้วยนะฮะแล้วก็เก็บงานเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะเคลือบบนฟิล์มบนฟิล์มกันอีกหนึ่งครั้งนะครับตัวรถคันนี้ Huracan คันนี้ทำอะไรบ้างนะครับมีติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับ รวมถึง ไฟหน้าด้วยแล้วก็มีฟิล์มใสกันรอยกระจกอันนี้เขาเรียกว่าฟิล์มกันรอยหินดีดดีกว่ากระจกของ ExoShield นะฮะนี่จะมีใบรับประกันอยู่ตรงนั้นก็คือตรงนี้นะครับแต่ว่าเวอร์ชั่นตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นตัวใหม่นะฮะเป็นฟิล์มตัว ExoShield จี ที สาม Plus นะฮะเป็นคันที่สองคันแรกที่จะเป็นคันแรกนะฮะคันที่สองคือ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับซึ่งส่งส่งงานไปเรียบร้อยแล้วคันนี้คือคันแรกของร้านเลยตัวปีใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวฟิล์มกันร้อนข้างข้างนอกเนี่ยติดฟิล์ม ExoShield ข้างในเนี่ยติดฟิล์มกันร้อนของ v-kool นะครับนี่ที่ติดอยู่เนี่ยเนี่ยติดฟิล์มกันร้อนอยู่นะครับ v-kool นะครับก็เริ่มติดก่อนเลยเพราะว่าจะได้ให้เขาเซ็ตตัวได้ในขณะที่ลูกค้าไปใช้แล้วเพราะว่าติดมาแล้วสามวันเนี่ยถึงว่ายังไงก็แน่นแน่นอนนะครับแต่ว่าฟิล์มเนี่ยนะครับฟิล์ม v-kool ก็ตามแต่ฟิล์มกันหินดีดเนี่ยไม่สามารถติดกระจกบานนี้ได้นะครับเพราะว่ากระจกบานนี้นะครับถ้าติดฟิล์มเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ มีเอฟเฟกต์เขาไม่ควรติดอ่ะเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นกระจกที่ระบายความร้อนในตัวแล้วก็เป็นกระจกที่แพงพิเศษด้วยนะครับอ่ะพามาดูกันรอบๆคันคันนี้มีอะไรที่เพิ่มเติมมาเล็กๆน้อยๆนะจะบอกว่าคันนี้ที่จริงอ่ะอยากจะแปะข้างในให้เยอะนะครับแต่ไม่มีอะไรให้แปะนะเห็นปะติดฟิล์มกันรอยตรงนี้ไม่ต้องติดก็ได้ ติดยากด้วยแล้วก็มีความเสี่ยงกับหนังอันทราพวกนี้เดี๋ยวเขาเปื้อนนั้นเราไม่ไม่แปะเลยแต่ว่าผมเพิ่มในส่วนของส่วนที่มีความเสี่ยงสำหรับรถคันนี้เวลาขึ้นรถก็คือบริเวณนี้นะครับบริเวณบันได ของประตูรถเนี่ยแล้วก็รวมถึงตรงนี้ด้วยเลยนะฮะตรงนี้ก็ติดนะตรงนี้บริเวณนี้ติดด้วยนะติดติดมาถึงขนาดนี้ครับเนี่ยติดมาขนาดนี้เลยนะเพื่อให้กันความเสี่ยงนะครับสำหรับรถผู้หญิงหรือว่าใครก็ตามใส่รองเท้าเดินขึ้นไปมันจะได้ไม่กระแทกกับตัวบันไดนะครับไม่เสียอารมณ์กันเพราะว่าสิ่งที่โดนคือฟิล์มกันรอยนะครับเนี่ยบริเวณนี้มีฟิล์มกันรอยอยู่นะครับตรงนี้มีฟิล์มกันรอยอยู่นะเห็นไหมสบายใจได้นะครับ นี่ปุ๊บอ่าแล้วเขาก็เลื่อนขึ้นไปถ้าเลื่อนประมาณนี้ฟิล์มไม่ย่นไม่หลุดโอเคผ่านนะครับสำหรับคันนี้อ่าบอกไว้ก่อนเลยตัวคาร์บอนเนี่ยบอกเลยว่า ไม่สามารถติดได้นะ ลองปรึกษา แล้วก็ดูจากเคสศึกษาหลายๆเคสแล้วเวลาลอกออกอ่ะพวกแลกเกอร์มันจะหลุดนะครับยิ่งเป็นงานที่ไม่ได้ออกมาจากโรงงานด้วยอ่ะ ยิ่งไม่ควรแปะเลยนะครับถ้าแปะเสร็จตอนลอกติ๊กเกอร์นะครับลอกฟิล์มใสกันรอยเนี่ยมันจะหลุดออกมาด้วยนะครับแล้วก็ชิ้นนี้บอกเลยว่าชิ้นนี้นะครับ ติดสติ๊กเกอร์ไม่ได้นะครับ ไม่จะเป็นด้านหรือเป็นใสผมลองแล้วนะติดแล้วมันดึงออกง่ายมากมันหลุดอ่ะคือชิ้นนี้ติดไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้บอกก่อนไฟท้ายติดให้ด้วยนะเนี่ยไฟท้ายติดให้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวและตัวตัวตัวคาร์บอนเนี่ยติดให้ไม่ได้นะครับบอกเลยแล้วก็บริเวณนี้ติดหมดนะครับเห็นไหมติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟนี้ก็ติดนะครับติดหมดเลยโอ้โห คันนี้นี่อยู่ขั้นตรวจงานตรงนี้ควรติดนะครับชิ้นส่วนที่เป็น jet black นะตรงนี้ติดนะครับ ตั้งแต่บริเวณนั้นขึ้นมาเลยชิ้นนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะชิ้นบนบริเวณนี้ติดนะครับแล้วก็ชิ้นนี้ควรจะลอกไวนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมดูอาการให้ถ้ามีเวลาได้ดูนะครับ โอเค ติดกันรอบๆคัน สวยงามมากๆครับ แล้วก็เคลือบแก้วล้อแม็กแล้วก็เคลือบแก้วที่กระจกด้วยนะครับแน่นอนคันนี้ full option มากๆเต็มๆหนึ่งคันต้องขอขอบคุณนะ ที่ลูกค้ามีเวลาให้ทำกันแบบ เต็มที่นะครับรุ่งพรุ่งนี้เป็นวันที่จะครบรอบจะกำหนดส่งแล้วนะครับก็เสร็จตามเวลาตามมาตรฐานของทางร้าน อาร์ พี เอ็ม เลยไม่ได้มี มากไปไม่ได้น้อยไปเพราะว่าเพิ่งเสร็จเมื่อสักครู่นี้เพิ่งตรวจงานเสร็จเมื่อสักครู่นี้เราต้องดูนะครับว่าตรงไหนยังมีริ้วรอยอะไรยังไงต้องแก้ไขยังไงอีกหรือเปล่าก็ต้องเป็นเรื่องปกติของฟิล์มนะครับสามารถส่งได้ไวนะอยากจะส่งนะครับแต่ถ้าตรงไหนที่ยังต้องแก้ไขต้องเก็บงานอยู่ถ้าส่งไปแล้วมันมีปัญหาหลุดร่อนเนี่ยมันก็เสียเวลาลูกค้านะครับโอเคนะวันนี้ถึงเวลาตรวจงานเพียงแต่เพียงเท่านี้แหละนะครับจริงๆอ่ะเอออยากจะตรวจงานตั้งแต่ เช้าแล้วแต่ว่า ถ้าใครทราบนะครับว่า งานติดฟิล์มติดสติ๊กเกอร์เนี่ยตอนทำงานอยู่มันจะรกมากเลยนะขนาดติดฟิล์มกันร้อนข้างในเนี่ยยังรกเลยนะแต่ตอนนี้อยากจะให้เห็นดูโล่งๆดูสบายๆนะครับดู เรียบร้อยนะครับก็รอมันเสร็จเรียบร้อยก่อนถึงจะค่อยมาตรวจงานกันอีกทีหนึ่งโอเคนะสำหรับวันนี้นะมิกกี้เสร็จรถสวย ลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ งั้ม